พี่น้องครับเมื่อ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาโลกต้องช็อกเมื่อนายกรัฐมนตรีหญิงของนิวซีแลนด์ประกาศลาออกด้วยเหตุผลที่ไม่ควรช็อกแต่เป็นสิ่งที่ควรชื่นชม เธอได้บอกว่าเธอเหนื่อยโดยใช้คำว่า burn out เธอได้พูดชัดเจนว่าตำแหน่งที่สำคัญนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบแต่จริงๆแล้วเธออยู่ในหัวใจของชาวนิวซีแลนด์เกือบทุกคน เธอได้นำนิวซีแลนด์ผ่านวิกฤตโควิด เธอได้นำนิวซีแลนด์ออกจากสถานการณ์ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ เธอได้นำนิวซีแลนด์ผ่านช่วงที่มีผู้ก่อการร้ายมาในประเทศ และเธอได้นำนิวซีแลนด์ผ่านวิกฤตเหล่านี้ในระหว่างที่เธอเป็นแม่มือใหม่ ผมมั่นใจว่าในระหว่างที่เธออยู่ในตำแหน่งเธอไม่ได้รู้สึกกลัวกับปัญหา แต่มันเกิดขึ้นด้วยความเหนื่อยล้า ที่เธอคิดว่าเธอไม่สามารถให้กับประเทศได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไป เราอาจลืมไปแล้วครับว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร จริงๆผมก็ชื่นชมผู้นำประเทศที่ผ่านมาหลายๆท่าน ที่เราเห็นท่านบนจอทีวี หรือทำกิจกรรมทุกวันโดยไม่มีวันหยุด ยอมรับว่าท่านเหนื่อยครับ ยอมรับว่าท่านทุ่มเทอย่างมาก ผมอยากจะโยงสิ่งนี้เข้ากับเรื่องเล่าที่ผมกำลังจะบอกคุณดังนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถและคุณมีช่างให้เลือกอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือคนที่ขยันขันแข็งไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ขยันขันแข็งมาก เมื่อมีรถเข้ามาหนึ่งคันด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดช่างคนที่หนึ่งก็ไปซ่อมรถตั้งแต่เช้าจดเย็นแต่ไม่สามารถที่จะทำให้รถนั้นสตาร์ทติดขึ้นมาได้ กับคนที่สองครับ เกเรมากกินเหล้าสูบบุหรี่หายไปงีบ ต้องมานั่งตามตัวกันตลอดเวลา แต่ช่างคนนี้เมื่อมีรถเข้ามาในตอนเช้าในอู่ด้วยอาการที่เหมือนกันกลับซ่อมให้มันสตาร์ทติดได้ภายในครึ่งชั่วโมง คุณจะเลือกใครครับ ระหว่างช่างคนแรกที่อาจจะใช้เวลาทั้งวันเพื่อที่จะทำให้รถสตาร์ทติดได้หนึ่งคัน กับคนที่สองที่อาจจะเกเรหน่อย แต่มีรถเข้ามา ห้า คันถึง เจ็ด คันต่อวัน และสามารถหาเงินให้เจ้าของอู่ได้ถึง เจ็ด รอบ ฉันใดฉันนั้นครับ เรารู้ว่าผู้นำประเทศเราบางคนเหนื่อยทำงานทุกวันคิดเต็มที่เพื่อที่จะพัฒนาประเทศ แต่ในเมื่อผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีท่านควรจะทำยังไงครับ ท่านควรจะยังอยู่หรือท่านควรจะถอยหลังกลับมาให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ ในโลกนี้มีคนรุ่นใหม่ที่ทำงานเพียง สามสี่ ปีก็ประสบความสำเร็จมากกว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ใหญ่ทำงานมาทั้งชีวิต คอมเมนต์มาด้านล่างว่าท่านจะแนะนำผู้นำเหล่านั้นว่าอย่างไร และผมจะส่งข้อความเหล่านี้ไปถึงรัฐบาล And that's one minute with Ram. See you next time.